บริษัทที่เป็นมหาชนต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
MCS เนี่ยเป็นSteel Fabricator ค่ะ เราเป็นบริษัทเหล็กที่นำเข้ามาผลิตเพื่อส่งออก ของเราเป็นเหล็ก super grade ค่ะเหล็กเหนียวที่กันแผ่นดินไหว เราเคยเห็นในคลิปญี่ปุ่นตึกสูงแผ่นดินไหว ตึกมันจะไหวอย่างนี้ใช่ไหมคะเราใช้ตึกแบบนั้น แต่ว่าเหล็กอันนี้จะไม่สามารถจำหน่ายในประเทศไทยได้ เรานำเข้ามาผลิตเพื่อส่งออก ดังนั้นเราจะไม่เสียภาษี ก็ได้รับการส่งเสริมตรงนี้จากภาครัฐค่ะ
คือบางคนจะคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเหล็ก โรงงานเขาต้องอยู่ญี่ปุ่นแน่นอน
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่
หนึ่งเดียวคือ MCS ค่ะ มีเพลงด้วยนะคะ
ประเทศไทย
ค่ะใช่
พูดถึงเพลงนิดนึงค่ะดีกว่าค่ะ
ค่ะเขาบอกว่า MCS มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะมีที่ตั้งอยู่ในพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ดินแดนที่สวยงามถิ่นทองของประเทศไทย เป็นบ้านที่สร้างคนฝึกฝนและพัฒนา แม้ไม่ใหญ่โต แต่มีพร้อมในทุกๆอย่าง สร้างสรรค์ผลงานดีๆ เป็นที่เชิดหน้าชูตา ใต้ฟ้าไม่มีคำว่าทำไม่ได้ แค่เพียงเราไม่ท้อขอเพียงอย่าหมดใจ และ MCS มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ สามัคคีคือพลัง MCS เป็นบ้านเล็กๆ ที่หล่อหลอมพวกเราไว้ด้วยกัน และเรามีนโยบายว่าอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ